วันนี้นะคะ ไอ้เต้าฉลามเอสขึ้นมาอยู่ที่เราก็ต้องแบบว่ามาทดสอบความฟิตกันหน่อย ยกเวทมันธรรมดาไป ต้องยกเจง
ผมหน้าแดงยัง
อีฝนเขาค้างคาใจ
นักกีฬาว่ายน้ำโกนขนทั้งตัว
ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา
แล้วเงือกมีมีเงือกมาจีบเราไหม
อุ้ยตอนนั้น
ลงไปใหม่
ใช่ป่ะ
ตื่นเต้น
ถ้าสมมุติต้องเลือกเลย ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างว่ายน้ำกับวงการบันเทิง เลือกอะไร
ของเธอคืออะไรอ่ะห้ามพูดเรื่องนี้เด็ดขาดน้ำตามาเลยอ่ะ
โอลิมปิก
จริงปะเนี่ย
คือร้องไห้แทบทุกวันไปแล้วไม่ได้เหรียญไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้เรามีสัตว์ทะเลที่ดุร้ายที่สุดขึ้นมารถทาเลนด้วยอ่ะ
นั่นคือปลาไหลมอเล่
ว้า อันนั้นหน้าพวกเรา ขอเสียงปรบมือต้อนรับฉลามเอสนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไท
สวัสดีครับ
ย
Thái Lan.
Lane one, Supasagawarawong, Thailand.
Đội tuyển Thái Lan.
สุดหล่อของเรานะครับเอสสุภาสง่าวรวงศ์ครับดาราที่ว่ายน้ำได้นิดหน่อยนะครับ ครับโอ้โห เร็วจริงๆครับ
สวัสดีครับ
จ้วงแบบท่าผีเสื้อดิจ้วง
จ้วงดิจ้วงจ้วง
อุ้ย
เอ้ยตัวเล็กตัวน้อยน่ารักอ่ะ
ว่ายดีๆอ่ะว่ายทำไง
เอาว่าดีๆสวัสดีคร
เอัอไหว้เถอะไหว้พระเถอะ
บ
งงไปหมด
ไม่ก็เบลก็กันรัดผมอยู่
อ่าไม่เขาทุกคนเขาทำได้ค่ะ
เออผมไม่ถนัด โอ
โอ้
ย้
ย
ท่าผีเสื้อคือยากที่สุดถูกปะ
ท่าที่ยากที่สุดสำหรับผมอะคือท่ากบแต่ว่าท่าผีเสื้อคือเหนื่อยสุดเพราะว่ากันเชียงฟรีผีเสื้อมันเตะขาแบบขึ้นลงอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากบอะมันจะแบบเข้ามาปัดออกแล้วก็ตบเข้าอย่างเงี้ยมันผิดธรรมชาติ
ฮะ อ่า อ่า ฝนชอบท่าอะไร
มา
อุ้ย
มีป่ะมีป่ะ
อ๋อนั่นมันทำมันเป็นท่าเริ่มต้นแบบลูกบาศก์ตกน้ำใช่ไหมอ่าโอเค
อ๋อ อ๋อเอ อใช่ใช่
สำหรับคนว่ายน้ำไม่เป็น
ไม่เป็น
อ่า
ตะกุยไง
เออ เอาตะกุย
เอ้ยเออเป็นเรื่องราวนั้นหลายคนน่ะไม่ค่อยรู้จักฉลามเอที่แบบออกรายการสัมมงสัมภาษณ์อะไรเงี้ยจริงๆเธอดังมาจากอะไรอ่ะ
เออ
จริงๆผมไม่ดัง
เออ
งงเหมือนกับเขาเหมือนกันนะ
เดี๋ยวลงรถเลยไหมครับไม่ดัง
อยากรู้อยากอะอยากรู้ดังดังมาจากอะไร
จริงๆอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตอนที่ไปเอเชียนเกมส์ตอนที่ที่จีนที่จีนใช่ครับ
อืมตัวตนของเราจริงๆเนาะอืม
ก็คือตอนไปแข่งเอเชียนเกมที่จีนใช่แล้วเราก็ทำผลงานไว้ดีมาก
นี
ซึ่งไม่ใช่เกี่ยวกับการว่ายน้ำเลยไป
่
ถูกต้องถูกต้อง <laughs>
เต้นค่ะไปเต้นค่ะ
我姓石，无论何时与你相识，我都值。我姓石，执笔写词犹如骏马在奔驰。
ไม่แล้วคือเราไปเต้นตรงสระแข่งด้วยไงสระที่เขาแบบจริงจังอ่ะเข้าใจปะ
กำลังแข่งกันอยู
ใช่แต่ว่าวันนั้นอ่ะคือมันเป็นวันท้ายๆแล้วเราแข่งเสร็จแล้ว
่ ก็เลยอยากรู้ที่มาของการเป็นฉลามเอส
ครับ
เออ
ชื่อนี่คือตอนแรกชื่อเอสป่ะ แล้วพอฉลามเอสนี่คือนามในวงการ
ผมมาชื่อเอสแต่ว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติปกติอะทุกคนเลยอะเวลาแบบนักกีฬาว่ายน้ำได้ลงข่าวเขาจะถูกเรียกว่าเป็นฉลามอย่างถ้าพี่พี่เป็นนักว่ายน้ำใช่ไหมพี่จะถูกเรียกว่า
ว่าฉลามอยู่แล้ว
เงือกเกรซ
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับแล้วก็แบบ
เข้าใจ
โอเค
เงือกเกรซกับฉลามฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ละ อ่า
อ๋อแป๊บนึงนะแล้วกูอะถามเขาว่าแบบว่าแล้วเขาได้แบบเหรียญเหลือแล้วเขาบอกไม่เคยได้เลยบอกงั้นเปลี่ยนเป็นตะโขงเอสไหม
ไม่เหรียญเรามีเต็มบ้านไม่ใช่ไม่เคยได้
เอ
อ๋อ
อมึงอย่าพูดอย่างนั้น
อ๋อ อ๋อ
ต้องเคลมก่อนณจุดจุดหนึ่งอ่ะผมเป็นที่หนึ่งของประเทศเลยนะเว้ย
ก็แบบ
เออ
เออ แต่ว่าแค่ไป
ไม่งั้นจะได้ไปแข่งได้ยังไง
เออ
<laughs>
แต่ว่า
ไม่ แต่ว่าพอไปถึงนู่นแล้วมันก็แบบอ่ามันก็เออใช่
คนเก่งกว่า
เอ
มันก็แบบเป็น
อ
competitive swimming มันก็แพ้ชนะมันก็เป็นเรื่องปกติ
แล้วผลงานในวงการอะ
เออมีซีรีส์ครับมีซีรีส์
ซึ่งเล่นเป็นวุ้น
อ๋อเล่นเป็นก้อนหิน
วุ้น
เอาเหรอ
เอาอีกแล้ว
ใช่ซีรีส์เรื่องแรกอะแล้วบทเป็นก้อนหินจริง character ชื่อก้อนหิน
อ๋อ
ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกปี
นายก้อนหิน
สองพันยี่สิบ ครับ ซีรีส์เรื่องต่อไปก็คือ Get Rich เปิดโรงเรียนปล้นที่เล่นกับมินนี่พานิลาพี่ต้นหนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่สามดื้อเฮียก็หาว่าซนที่เป็นเลขา
ค่ะ อืม
เออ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 
อ้นใช่
ซึ่งตอนนั้นเราแบ่งเวลายังไงซึ่งตอนนั้นเราก็แข่งปะ
แข่งแข่ง
แล้วนักกีฬามันไม่ต้องต้องเก็บตัวแบบสุดๆซ้อมแบบอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เออ แบบซ้อมแบบตื่นตีห้าอะไรอย่างเงี้ยทำไงวะ
ก็ก็ด้วยครับคืออย่างซีเกมปีเวียดนามปี สองพันยี่สิบเอ็ดอะครับเขามาเก็บตัวทีมชาติกันที่จุฬาพอดี คือผมก็ไปอยู่หอในเลย
อืม
แล้วก็นอนตรงนั้นเลย แล้วก็พอซ้อมเสร็จก็ไปเรียนจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ยครับ
มาเล่นละคร
โอ้เรียนอีกอ่ะ
แล้วก็เสาร์ เสาร์อาทิตย์ก็ไปถ่ายละถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยใช่
เชี่ยไม่เหนื่อยชิบหายเลยเหรอวะ
เหนื่อยช่วงนั้นเหนื่อยมากช่วงนั้นปีสามด้วยแบบช่วงกำลังเข้มข้นแต่ว่าก็ผ่านมาได้
อุ้ยเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่
นึกภาพแล้วแบบโหแม่งอะไรวะ
ครับ
คือตอนนั้นเราอยากทิ้งมากว่าแบบเอ้ยไม่เล่นละครอะไรเฮียกูไม่ไหวแล้วว่ะ
เนี่ย
ไม่เคยอยากทิ้งเลยเพราะว่ารู้สึกว่าทุกอย่างที่เราได้ทำอ่ะมีโอกาสถึงได้ทำแบบได้เข้าไปเรียนจุฬาก็มีโอกาสถึงได้เข้าไปเรียนได้ไปว่ายน้ำก็เพราะว่าพยายามมาจนถึงติดทีมชาติถึงได้ไปว่ายแล้วไปซีรีส์เขาก็เลือกเราไปเล่นแล้วก็เลยอยาก
อ่า อ่า อ่า
ให้มันดีอะเนาะ
ทำเออทำให้มันดีไว้ก่อนอะไรเงี้ย
ตั้งหลักตั้งต้นที่ว่าจะปักธงเดินสายแข่งจริงๆเนี่ยคือตอนอายุเท่าไหร่
เออ
ช่วงที่เป็นนักกีฬาแบบเริ่มแข่งแบบแมตช์สโมสรแมตช์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือประมาณเจ็ดเจ็ดขวบก็แข่งแล้วนะจำได้
อืม เฮ้ย
แต่ว่าไม่ได้แบบจริงจังถึงขนาดที่ว่าแบบกูต้องได้เหรียญทองกูต้องติดเยาวชนทีมชาติอะไรอย่างเงี้ย
กูยังโดดยางอยู่เลยอ่ะ
เออ
ตอนนั้นนักแสดงว่าดีมากเลยนะที่รู้ตัวตนเร็ว
เขาบอกว่าเขาชอบเล่นกีฬามาหลายแบบเธอเล่นอะไรได้บ้างนะกีฬา
จริงๆก็ว่ายน้ำใช่ไหมครับว่าแบดเทนนิสอะไรเงี้ยเซิร์ฟพี่ก็พี่ก็เล่นนี่ใช่ไหมเซิร์ฟใช่ใช่ใช่
อืม เออใช่ใช่แต่ว่าพี่เล่นได้แบบเดลกระลือกักไม่ต่อเนื่อง
เออ แต่ว่าฉลามก็คือมุดใต้คลื่นนะคะขึ้นมาไปลง
เออแล้วก็ ปุ๊บลงไปใหม่
ใช่ป่ะ
เอออันนั้นคือตอนตกบ่อแล้วตีลังกาอยู่ใต้คลื่น
จริงหรือไม่อีฝนเขาค้างคาใจ
นักกีฬาว่ายน้ำโกนขนทั้งตัว
<laughs> ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนา มันแล้วแต่คนแล้วแต่
แต่เธออะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
เพื่อให้ว่ายน้ำเร็วขึ้น
ดุลย
ลู่น้ำลู่เร็วอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ดูดุลยพินิจของแต่ละคนไม่คือแล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนเอาจริงๆคือมันไม่ได้แบบมีอะไรรองรับว่าแบบถ้าโกนขนจะว่ายเร็วขึ้นเท่านี้เท่านี้ไม่มีมันเป็นการแบบบอกต่อเป็นการล็อบบี้กันมาจากรุ่นพี่คือรุ่นพี่เราไปแข่งต่างประเทศนักกีฬาว่ายน้ำต่างประเทศเขาทำกันต่างชาติทำกันกับเอากลับมาทำ
เขาเพราะว่าฉันเคยเห็นบางคนอ่ะโกนหัวเลย
ใช่บางคนโกนหัวไม่ใส่หมวกก็มีก็คือใส่แต่แว่นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบเรารับรู้รับรับสารมาจากรุ่นพี่ที่เก่งใช่ไหมวะเราก็แบบเฮ้ยอยากเก่งอะทำมั่งอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่โกนส่วนไหนบ้างก็แล้วแต่คนแต่ก็
อ่าก็เป็นแบบนั้น
ก็อีกอ่ะ
โกนแค่เฉพาะตอนแมตช์ใหญ่ๆด้วยนะงานงานใหญ่งานใหญ่เท่านั้น
อ๋อ ที่จริงจัง
กับอีกอันหนึ่งที่ที่ฉันอยากรู้คือ
ใช่ครับ
เวลาว่ายอยู่แล้วปวดเยี่ยวเธอเยี่ยวไหมในสระ
ไม่เราต้องขอโค้ชไปเข้าห้องน้ำอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ไม่เท่าเราแข่งอยู่ดิ
ไม่
ปวดฉี่วะ
อ๋อหมายถึงว่าตอนแข่งเลยใช่ไหม
เราต้องฉี่ก่อนลงอยู่แล้ว
เออ
คือจริงๆอ่ะนักว่ายน้ำคือต้องรู้อยู่แล้วว่าเราอะต้องฉี่ห้องน้ำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเปลี่ยนชุดแข่งเพราะว่าชุดแข่งอ่ะเราใส่ทีนึงอ่ะมันใส่ประมาณแบบอย่างต่ำคือสิบนาทีเพราะว่ามันกว่าจะดึงใช่มันมันแน่นมากแล้วก็พอเปลี่ยนชุดแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากถอดแล้วไงคือถ้าถอดแล้วหนึ่งคือมันใส่กลับยากแล้วมันจะไม่เหมือนเดิมมันจะมันจะย่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันรัด อืม เออ อ่า ถ้าเป็นเราเป็นไง
โอ้ยเชี่ยวเยี่ยวช่ำ
อ๋อเป็นไปได้
ถ้าอีจีนฉี่ไปเลยค่ะมึงกินของกูไปเลยค่ะ
เมื่อไหร่พี่ไปสายไหนบอกผมจะไม่ไป
ถ้าอีนิวเขาฉี่แล้วปัดเนี่ย
ตะโกนเลยค่ะจะทำให้มันอับอายเลยค่ะที่เขาสอนเออ
คือด่าเลยใช่ไหม
แล้วเคยแบบกดดันจนร้องไห้ปะ
เส้นทาง ก็จริงๆบ่อยนะคือ
จริงเหรอ
จริงๆผมเป็นคน sensitive นะจริงๆผมเป็นคน sensitive นะ
นี่แน่
อ๋ออ๋ออ๋อร้องไห้แล้ว
เวอร์จริง sensitive เรื่องอะไรอ่ะทุกอย่างเงี้ยหรอ
ใช่สุดคือช่วงก่อนนะผมมาเจ็บไหล่มีอาการบาดเจ็บไหล่ใช่ไหม
คิดมากเหรอ
เออ
แล้วเราอ่ะย้ายไปภูเก็ตแล้วเราต้องซ้อมให้เท่าคนอื่นอ่ะแต่แต่เราซ้อมไม่ได้มัน overuse แล้วหมายถึงว่ากระดูกไหปลาร้ากับกระดูกแขนน่ะคือวันหนึ่งมันหมุนเป็นพันเป็นหมื่นรอบอ่ะ
อืม
มันหมุนแล้วมันไม่มีกล้ามเนื้อมา support ทำให้เส้นเอ็นระหว่างกระดูกสองอันอ่ะมันยุ่ยมันจะขาดทำให้เราต้องหยุดซึ่งซึ่งช่วงที่เราเจ็บประมาณสามปีเป็นช่วงที่ทรมานมากๆเพราะว่าผมต้องบินกลับมากรุงเทพอ่ะเกือบทุกๆเดือนอ่ะเพื่อมาหาหมอหมอโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตอ่ะบอกเราว่าเลิกไหมเปลี่ยนกีฬาไหมคือแบบ ไม่ไม่ไม่หายหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออเราเราไม่กลับไปหาอีกเลยเพราะรู้สึกว่าหมอไม่เข้าใจความความต้องการของเราคือ
ความเจ็บ
อืม
แบบพยายามมาเป็นสิบปีมึงจะบอกให้กูเลิกได้ยังไงเข้าใจปะ
เอ
เออ
คือสุดท้ายก็จำได้ว่าหยุดว่ายน้ำไปประมาณสี่เดือนถึงหกเดือนประมาณเนี้ยแล้วก็ไปกายภาพ
อ
weight training เพิ่มกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยแล้วพอกลับไปอ่ะเราก็ว่ายได้เต็มที่แล้วเราก็ติดทีมชาติตอนสิบแปด
อืม นี่
อ๋
ใช่
stronger than ever
ใช่ตอนนั้นคือแบบ
อ
suffer สุด
suffer คือ suffer เพราะว่าต้องไปอยู่ภูเก็ตคนเดียวเป็นหอนอนคนเดียวด้วยห่างไกลครอบครัวด้วยแม่งพูดภาษาอังกฤษกันหมดเลยกูก็ตอนนั้นก็พูดไม่ได้อีกสมมติว่าเคยซ้อมอาทิตย์ละสองหมื่นเมตรแม่งต้องไปว่าอาทิตย์ละห้าหมื่นเมตรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างคือเหนื่อยหมดแล้วตอนนั้นคือร้องไห้แทบทุกวัน
ๆอุ้ยมันเป็นหนทางที่ suffer มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆอ่ะ
แต่ว่าถามว่าถ้าย้อนเวลากลับไปเลือกไปที่นู่นไหมเลือกอยู่ดี
แล้วเงือกมีมีเงือกมาจีบเราไหม
โอ้ยตอนนั้น
มีไหม
คือ
แบบ feel เงือกอะแบบ
นักว่า มันมันไม่เคยมี
เฮ้ยกะ
feel จิ้นอะไรกันในทีมเลยเพราะว่าแม่งเครียดกันแบบว่า
หรอไม่สนใจอะไรกันเลยหรอ
ใช่คือแบบ social life ไม่มีเลยนะ คือตอนช่วงนี้เราชอบไปภูเก็ตมากเพราะว่า
พอไปแล้วมัน joy ทะลงทะเลอะไรใด
มัน joy แต่คือถามว่าตอนนั้นที่เคยอยู่สองสามปีอะ
ไม่เที่ยวเลยหรอ
ถามว่าภูเก็ตคืออะไรไม่หาดอะไรบ้างไม่รู้เลยนะ
ๆยังไม่รู้เลยเพราะไม่ได้ออกไ
อ๋อเพราะว่าไม่
ใช
ป
ได้ออก่ไปมันอยู่แต่ในโรงเรียนแล้วก็ซ้อมอย่างเดียว
เต็มที่ก็คือไปซื้อของเข้าหอที่เซ็นทรัลอะ
โอ้ยอ่
อ๋อพวกผู้ยงผู้หญิง
ใช่
ะ
อะไรก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเจอเจอแต่ก็ไม่ได้คิด
เจอก็ก็มีบ้างในโรงเรียนอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่จะไม่ใช่นักกีฬาเอง
เงือกไม่จีบฉลามจีบไหม
เงือกฉลามไม่ยุ่งกันอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าเพื่อนในโรงเรียนก็มีบ้างแบบ puppy love อะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออก็มีบ้างเป็น
ใช่
า feel
เรื่องปกต
ปก
feel
ิ
ติ
นี่อยากรู้ถ้าเกิดสมมติว่าจีบจีบหญิงอะอ่ะสมมติอีเกมมันเดินมาไอ้เชี่ยคนนี้แม่ง
เออ
คิดซะว่าฉันเป็นเด็กอายุ
ทรง ทรงนี้แม่งโคตรได้เลยเธอเธอเธอเข้าเธอเข้าหายังไง
สิบหกสิบเออจีบดิจีบจีบผู้หญิง
เฮ้ยแล้วก็แบบมองแบบ อื้อหือแบบมอง
อ๋อจะไม่
คือเราจะไม่เข้าหานะ
จะไม่พูดจะไม่จีบ
เราก็จะเราแค่จะไปบอกเพื่อนว่าแบบเฮ้ยคนนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้ว
อ๋อแต่จะไม่จีบไม่แสดงอาการ
ใช่ ใช่ไม่ไม่เคยไม่เคยเข้าหาใครเลย
ไม่ขอเบอร์เหรอ
จริงเหรอ
ไม่เลยถ้าชอบก็ไม่เข้าไปด้วยไม่หาด้วย เออ
เอ้าแล้วเขาจะรู้ได้ไงวะ
ก็ไม่ต้องรู้
ก็ก็ไม่ต้องรู้ก็ได้ก็ไม่ต้องรู้ ผมเคยมีแฟนใช่ไหมก็คือไม่ได้ว่ามาจากการเข้าหาแบบนั้นด้วยก็คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนใช่จริง
เพื่อนกันก่อนอะสเปคเราเป็นยังไงสเปคเรา
อ่ะสเปคสเปค
จริงๆคิดว่ามีนะแต่ว่าหลังๆคิดว่าไม่มีแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเวลาเราเจอแล้วเราชอบอะมันไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าโดยรวมคือชอบคนที่ผิวดี
ทำไมอ่ะ อ่
อ่า
แล้วก็
า
ผิวดี
ชอบคนที่ดูแลตัวเองออกกำลังกายเหมือนแบบเหมือน
เหมือนเรา
ใช่แบบว่าไม่ได้ปล่อยเนื้อปล่อยตัวอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจไปไหนเออ
ดูแลตัวเองในเมื่อแบบหมายถึงว่าเวลาไปไหนดูแลตัวเองด้วยนะหมายถึงว่าไม่ใช่ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
อ๋อไม่ใช่ว่าแบบว่าหมายถึงว่าไป
อ่า
ไม่ใช่
แล้วให้เราเป็นห่วง
ใช่ไม่ได้หมายถึงว่าแบบเอ้ยเราไปกับเพื่อนเราต้องมานั่งห่วงแบบว่าไปกับทุกคนแบบ easy going ไม่ค่อยชอบคน
อืม
easy going แบบนั้นเออ
อืมหน่อย
อ๋ออ่ะเราจะลองรีวิวรถสิ
เฮ้ยผมเป็นคนพูดไม่เก่งนะ
อ่ะแล้วเธอรีวิวยังไงอ่ะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องพูดเก่งหรอกลองดู
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราอยู่ในรถทาเลนนะครับเนี่ยโหเบาะหลัง สวยมากเด่นมากนะครับเราอยู่กับพี่เกรซแล้วก็พี่ฝนนะครับผม
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
วันนี้เป็นเกียรติมากที่มาในรายการนี้นะครับผมใช่ครับอันนี้รายการเทปแรกเลยไหมครับเนี่ย
เทปแรกที่มารับ
อ๋อไม่
ช็อต
<laughs> ไม่ใช่
ช็อต
โอ้รถเขาแต่งเขาแต่งสวยมากแบบน่าจะแต่งด้วยเพชรสวารอฟสกี้ทั้งคัน
ช็อตนิดนึง ตา โอ้ยประเภทไหนเป็นเพชรประเภทไหนเกรดอะไรน้ำอะไร
เป็นเพชร น้ำแร่
และและวันนี้นะคะไอเต้าฉลามเอสขึ้นมาอยู่ที่เราก็ต้องแบบว่ามาทดสอบความฟิตกันหน่อยมันจะสักแค่ไหนกันเชียว
เออทุกวันนี้เราออกกำลังกายก็คือเป็นไงฟิตสุดๆป่ะ
ก็ในระดับหนึ่งเราก็ต้อง maintain แบบเราก็อยาก keep in shape เนาะใช่แต่คือ
ไม่เชื่อหรอก
แต่ผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าต้องเล่นหนักแบบกล้ามปูดๆอะไรเงี้ยไม่ไม่คือแบบแขนเราก็ประมาณเนี้ย
ต้องไปวัดกันสักหน่อยเจอเลย
วัดยังไงครับวัดยังไงวัดยังไง
เดี๋ยวรอก่อนเจอเลย
<laughs>
มาแล้ว Talent Challenge วันนี้แบบสุดปัง วันนี้นะคะ Talent Challenge นะคะจะมาวัดความฟิตของฉลามเอสว่าจะฟิตแค่ไหน
เออ เออ
ยก weight มันธรรมดาไป
เออ
ต้องยกเก
เออ
แต่ว่าเกสอะอุ้มฝนอีกทีนึงนะ
เธอคิดว่าจะยกไหวไหม
ไหวอ่ะเดี๋ยวลองอุ้มดูก่อน
อ่ะลองดูลองดู
อ่า ลองดูลอง
squat ด้วยนะ
อะไรนะครับ squat
squat สามที
ต้องหนึ่งนาทีใช่ไหม
เออมาพร้อมนะ
แล้ว
จับเวลาให้ด้วยนะ
เออ
มาหนึ่ง
หนึ่งสองสามไป ได้ไหม
squat squat squat
ชิวชิว มาหลัง
squat ดิ หนึ่งสอง
จะบ้าตาย
เอาไปยกยกขึ้นยกขึ้นแบบนี้
ยกขึ้นเลยเหรอ
มีอะไรเติมมีอะไรเติมไป
ยกขึ้นอย่างนี้ลองดูลองดูลองดูหนึ่งสองสาม
ไม่กลัวกูตายเลยเหรอ
ปกติยกเวทหนักเท่าไหร่
ผมเคย back squat ร้อยสิบโล
เอากดเขากูห้าสิบสองคนนี้ห้าสิบ
หมุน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 ตัวหมุนตัวหมุนตัว
ไปมาคนด้วย
ว้าหมุนหมุน
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
อ่า
โคตรโหดอ่ะ
ผมหน้าแดงยัง ลง
ของจริงมาก สุดยอดสองคนไปเลย
สภาพกูเหมือนผีไปอำ
ไม่นะ
ได้ ไม่ได้หน้าเมื่อกี้ไม่ได้
ตาตาหนูไม่ไปเรียนกับครูเงาะหน่อยวะให้มันตอแหลอะ ตาหนูจริงเกินลูก
โอ้ยก็คือถือว่าหิ้วสองคนแล้วก็คือ squat ไปเลย ต้องปรบมือดังๆสิบเต็มสิบผ่านฉลุย ก็มาขอมาคุยเรื่องวงการบันเทิงบ้างดีกว่า
เออ
ตอนนี้เรามุ่งเป้ายังไงแล้วเราวาง plan อะไรกับชีวิตบ้าง
จริงๆตอนแรกที่เข้ามาเราไม่ได้คิดว่าต้องจริงจัง คือเรามาทำเป็นเหมือนแบบเฮ้ยเรามีโอกาสก็ทำแบบว่างก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า งานอดิเรก อ่า
แต่ว่าพอมาตอนนี้ที่เราได้เข้า จี เอ็ม เอ็ม ปุ๊บเหมือนภาพมันชัดขึ้น เรามีโปรเจกต์ที่รออยู่ เราได้เข้าไปคุยกับผู้ใหญ่แล้วเขาว่างมีแผนอะไรให้เราบ้างอะไรเงี้ย แล้วเราก็โอเคเราอยากพัฒนาตัวเองไปด้านนี้ให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่ประมาณนั้นมากกว่าครับ
ชอบไหมเล่นซีรีส์
ชอบชอบเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบมันท้าทายดีมันจริงๆผมว่ายน้ำมาตลอดอะถามว่าแบบเก่งอะเก่งไหมเก่งว่ายน้ำอย่างเดียวนะไม่เก่งอะไรเลย
พอลองแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเราไม่
ใช่
แต่เก่งในนี้คือเก่งสุดไงเข้าใจปะคือคนมันควรจะเป็นอย่างนี้เหมือน
เออก็เออ
เออคน
พวกเราที่เก่งอย่างเดียวคือปลา
แต่คนเขาไม่ได้
ป่า
appreciate กับการเก่งในประเทศไงคนถึงถึงบอกว่าอ่ะไม่มีใครรู้จักฉลามเอสเลยจนกระทั่งไปที่
อ๋อ
TikTok แต่ถามว่าเราอะเราเป็นทีมชาติเราเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองมาตั้งนานแล้วนะ
อ่า อืม
ใช่
อ๋อเราไม่ได้เพิ่งม
ใช่คือเรา
เอ
า
เก่งในประเทศมาตั้งนานแล้วแล้วคือพอเราไม่ได้เก่งนอกประเทศอะไม่มันไม่ค่อยมีใคร
อ เออ
appreciate เราตรงนั้นว่าแบบเฮ้ยเราเป็นนักกีฬาที่ได้เหรียญนู่นเหรียญ
เราเป็นนักอ๋อ
อ่าก็ก็จะไม่ได้มาศึกษามารู้อะไรเรื่องเรา
นี่เป็นแชมป์นู่นแชมป์นี่อะไรแบบนี้ ใช่ครับ ใช่
สมมตินะเกิดมาวันหนึ่งแบบอ่ะมันก็ไม่ได้แบบประสบความสำเร็จมากหรือไงหนูมองไง
อ่า มันมันก็มีหลาย option
อืม
อาจจะแบบเราอาจจะแบบอยากเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
หรือว่าเราอาจจะแบบไปเป็นโค้ช full time
โค้ช เออเออเออ
เออ
อะไรแบบเนี้ยก็มีเพื่อนชวนอยู่เพื่อนก็ไปเป็นโค้ชแต่ว่าจริงๆอะผมก็ยังไม่อยากปิดกั้นตัวเองก็แบบว่ามี
เออ
ทำงานไป
อะไรก็ใช่ครับ
ได้
ก่อน
ซีรีส์แรกคือเราก็ไปคู่จิ้นแล้วป่ะ
ใช่ใช่ซีรีส์เรื่องแรกคือซีรีส์บังเอิญรักสองครับใช่
เออ
อ่า
แล้วเราไม่เราไม่เฮ้ยกู
เก่งเก่ง
จะไปจูบเอ้ยจะหอมจะ
ใช่ใช่
เออ
คือเรารู้ว่ามันต้องมี love scene อยู่แล้วแต่เราไม่รู้ว่ามันต้องขนาดไหนใช่อืมแล้วเราไปรู้แบบวันถ่ายเลย
เบอร์ไหน
แล้วเราแล้วเราทำไงอ่ะ
เออ
ผมก็คุยกันว่าเออมันมันมันก็มันก็งานนะแบบ
เราก็จัดเต็ม
เราก็ไปเลยค่ะ
ว่าเรา
ปะ อันนั้นผีกะ
อ๋อ มันคนละเรื่องนะคะไม่ได้เขาไม่ได้เล่นเรื่องนั้นโอเค
คนละเรื่อง ใช่ใช่อันนั้นไม่ได้นะ
<laughs> ก็คุยกันก็เข้าใจว่ามันคืองานเราเราคือเราเราใหม่แต่เราเฮ้ย กูอยากเป็นมืออาชีพว่ะก็อ่ะเราก็
เออ
อ๋อไปคุยกับเขาเออก็มีไม่
ทำได้ทำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรอก partner ก็ดีด้วยหรือว่า
ดีด้วยก็สนิทกันอยู่แล้วด้วยครับ
อืม เออ มันก็เลยง่ายเนอะ
เออ
ครับ
support กันไป
เออ ไปแล้วก็เรื่องที่สอง
เรื่อง Get Rich เปิดโรงเรียนปล้นใช่ครับ on my view on view ปีที่แล้ว
อืม
มีมีมีแบบแฟนคลับชาวจีนไหมมีแบบมากรีดมาการเรามั้งไหมเพราะว่ามัน on วิวไง
ก็ก็มีก็มีแบบว่าตอนที่เราไปแข่งที่จีนก็มีแฟนคลับมาหาอะไรเงี้ยใช่
อื
หรอเออเอ็นดูคือเขาก็จำได้จากซีรีส์หรือเขาจำได้เพราะว่าเป็นนักกีฬา
ม
ส่วนใหญ่จะมาจากซีรีส์
อ่า
ก่อนแล้วพอไปแข่งเขาถึงรู้จักเราในนามนักกีฬาด้วยอะไรเงี้ยตื่นเต้น
ถ้าสมมุติต้องเลือกเลย ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างว่ายน้ำกับวงการบันเทิง เลือกอะไร
ถ้าถามว่าณจุดจุดเนี้ยถ้าให้เลือกจริงๆก็คือต้องเลือกวงการบันเทิงเพราะว่า
จริงเหรอ
เพราะว่าว่ายน้ำอ่ะเราว่ายมาสิบแปดปีเราทำมาตลอดแล้ว passion มันหมดกันได้แล้วก็เราบรรลุเป้าหมายแบบเอาจริงๆคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะเหลืออย่างเดียวที่เรายังทำไม่ได้แต่ซึ่งเราก็ภูมิใจแล้ว
อืม
self satisfaction มันโอเคแล้วกับการกับเส้นทางนี้อะไรอย่าง
เข้าใจ
อืม
เงี้ย
เข้าใจ
เราก็ต้องยอมรับว่าในประเทศไทยอ่ะกีฬาว่ายน้ำไม่ใช่กีฬาอาชีพ ไม่ใช่กีฬาที่เราสามารถทำต่อไปได้เรื่อยๆแล้วเรา
อ่า
ใช่ใช่
อยู่เลี้ยงหารายได้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่าเขา
เราก็ต้องหาหนทางไปต่อแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งว่ายน้ำไปเลยนะเราก็ยังแบบว่าโอเคถ้าสมมติว่าเรามีเวลาเราจะกลับไปว่ายถ้าเรามีแมตช์ที่เราอยากไปเราจะกลับไปคัดตัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมีไปดูดวงดูอะไรมั้งไหม
ดูดูก็เราก็มูในระดับหนึ่งเราก็ไปดูบ้าง
จริงเหรอมูด้วยเหรอ
เออหน้าตาดูไม่น่าโมเลยอะ
เพิ่งเริ่มมูตอนที่เข้าวงการมา <laughs> เคยเคย
เธอสักน้ำมันใช่ไหมเธอสักน้ำมันป่ะเธอสักน้ำมัน ฮะ
เคยก็มีพี่พาไปอะไรเงี้ยก็เราก็ไปแล้วก็ไปสักด้วยกันเขาสักเราก็สัก
เออ สักตรงไหนนี่
ที่หลังครับ
เรามูอะไรมั้งเขามีเขามีทักอะไรมาว่าเปลี่ยนชื่อนะจ๊ะแล้วเธอ
จะ
เปลี่ยน
จะรวย
ปังนะจ๊ะอย่างนั้นอย่างนี
ไปจิ้มตรงนี้แล้วมันจะเลิศนะจ๊ะ
้
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเบอร์
หรืออะไร เฮ้ยทำจริง
ใช่เมื่อก่อนเราชื่อราวิพลเนี่ยครับหมอดูเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยชื่อราวิพลอ่ะมันจะอารมณ์ร้อนมันจะแบบหงุดหงิด
แล้วร้อนจริงไหม
ร้อนจริง
สุดๆเลยเหรอ
แล้วพอเปลี่ยนชื่อปั๊บ
เปลี่ยนร้อนเหมือนเดิม
เย็นเจี๊ยบโอเค
เหมือนเดิม
โอ้
ก็ไม่ต่างนะพี่ก็เหมือนเดิม
ไม่เรารู้สึกว่าประสบการณ์มันจะสอนเราเองแหละให้เราเป็นคนใจเย็นลงให้เป็นคนมีเหตุผลมากขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
อืมพอโตขึ้น
เมื่อก่อนด้วยความที่ว่าเราเหนื่อยด้วยเรา
หงุดหงิด
มันกดดันด้วยอื
หงุดหงิดง่ายมันเออมันหัวร้อนง่ายอะไรเงี้ย
วัยก็ตามวัยแหละ
ม
เจออะไรมาสะกิดนิดสะกิดหน่อยเราก็หงุดหงิด
มีอะไรอยากจะฝากไหมเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่ดู เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นนักกีฬาคนแรกที่ขึ้นมาบนรถทาเลน
จริงเหรอครับ
จริง
จริง
โอ้จริงๆเป็นเกียรติมากเลยนะครับเนี่ยเป็นเกียรติมากเลยนะครับเนี่ย
โอ้ โอ้โห ไม่ไม่ไม่ได้ไปโทรหาคุณเงาะหน่อย
มึงบอกให้คุณง้อส่งสายตาให้จริงวันนี้หน่อย
จริง
ดีว่าเออเผื่อบางคน
ฝากฝากฝากบางคนเขาอยากจะแบบ
เผื่อบางคนที่แบบว่าตอนนี้แบบเนี่ยพี่ผมไม่รู้จะไปทิศทางไหนอะไรยังไงหรืออะไรดี
เออบางคนอาจจะแบบว่ากดดันตัวเองหาตัวเองไม่เจออย่างเงี้ย
อ๋อก็ จริงๆอ่ะผมอ่ะ
ร้องไห้นั่งร้องไห้อยู่ตอนเนี้ย
จริงๆผมคิดว่าแบบทุกคนอ่ะจะมีช่วงที่ดาวจะมีช่วงที่ลำบากจะมีช่วงแบบที่มันมืดมนอ่ะแต่ว่าอยากให้แบบมองในว่าแบบเราทำวันเนี้ยเพื่อเราอนาคตที่ดีขึ้นหรือว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีในวันเนี้ยมันจะไปส่งผลอะไรกับวันหน้าที่เราจะได้รับมากกว่ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอย่าไปยึดติดกับอะไรอย่างหนึ่งเราไม่รู้ว่าแบบอนาคตมันจะเหวี่ยงอะไรมาให้เราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าสมมติว่าแบบ
ใช่
อืม
เราไปยึดติดกับอดีตหรือยึดติดกับความฝันอย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะมันจะทำให้เราเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่มันดีขึ้นไม่ได้ก็เลยแบบ
อืม
อยากให้ทุกคนแบบสู้ๆแล้วก็มองตัวเองในหลายๆมุม
ใจดีกับตัวเองบ้างเนาะ
ใจดีกับตัวเองบ้างอย่าอย่าไปก กดดันเรามีความสุขในวันนี้ในสิ่งเล็กๆก็พอแล้วอะไรเงี้ย
กดดัน ของเธอคืออะไรอ่ะห้ามพูดเรื่องนี้เด็ดขาดน้ำตามาเลยอ่ะ
โอลิมปิก
จริงปะเนี่ย
ใช่
หรอ
คือผมอะไม่ไม่ชอบให้คนมาพูดเล่นเกี่ยวกับการว่ายน้ำของเรา เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตอย่างหนึ่งอะหรือว่าแบบ
เออ
อย่างนี้
อย่างแบบพอเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์แบบมึงไปแข่งหรือมึงไปทำคอนเทนต์อะอะไรเงี้ยหรือว่าแบบไปแล้วไม่ได้เหรียญไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ชอบเลยเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบคือพูดแทนนักกีฬาทีมชาติทุกคนเลยแล้วกัน
เข้าใจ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 
เออ
ว่าแบบคือเราอะเหนื่อยเองเราเอาตัวเองไปอยู่ในการฝึกซ้อมมาเป็นปีแล้วเราไปแข่งอะมันมีใครที่อยากที่ไม่
เข้าใจ
จะไม่
จะไม่อยาก
อยากทำให้มันดีพี่
อยาก
เออ
เข้าใจปะ
ที่จะไม่อยากได้วะ
จริง
เออคือ
คือทุกคนมันอยากได้หมดแหละ
ทุกคนแม่งอยากได้เหรียญหมดทุกคนแม่งอยากประสบความสำเร็จหมดอะแต่ด้วยทุกปัจจัยไม่ว่าจะบรรยากาศความรู้สึกร่างกายเราในวันนั้นอะถ้าเราทำได้ดีที่สุดแล้วอะไม่ต้องมาซ้ำเติมดีกว่าคือให้กำลังใจอะให้มาเลยนักกีฬาทุกคนอยากได้แต่ว่าถ้ามาซ้ำเติมอะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่คุณพูดไปอะส่ง
จริง อืมอืม
ทบครับ
ผลหรือว่าจะมากระทบอะไรในชีวิตนักกีฬาคนหนึ่งบ้าง
ห้ามล้อเล่นกับระบบนะคะอย่าพูดนะคะเรื่องโอลิมปิกนะคะโดนนะคะเขา
เอออยาก
ไม่มัน
sensitive นะคะคุณ
มันมันก็พูดได้แต่ว่าแบบผมว่าทุกคนรู้แหละว่าพูดอะไรมันแล้วมันดีพูดอะไรแล้วมันจะกระทบอ่ะเออแต่ว่า
อืม
หลายๆคนอาจจะไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
เราเอาตัวเราไปแบบไปผูกกับอะไรอย่างหนึ่งมาทั้งชีวิตอะมึงแบบทั้งชีวิตเลยอะเข้าใจปะตั้งแต่เด็กเลยอะมึง
เอออันนี้มันทั้งชีวิตเขาเออเขายังหา มันเพิ่งเด็กเออจริงว่ะ
แล้วคือมันต้องแลกคือมันไม่ใช่แค่ความหวังของตัวเราเองความหวังของทางประเทศอีกอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้น
อืม ใช่ครับ ก็ครับใช่
อ่ะ
ก็อ่ะเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป
เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทีมชาติทุกคนด้วย
เออจริงๆนะฝากผลงานหน่อยค่ะ
ใช่ ครับผมก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ on นะครับเรื่อง Beauty Newbie กับซีรีส์เรื่อง High School Frenemy ที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
จี เอ็ม ยี่สิบห้า เนาะ
ใช่ครับผม
และติดตามได้ช่องทางของฉลามเอสที่ขึ้นตรงนี้เลยทุก
ครับผม
TikTok ไอจ
อันเลยไปติดตามกันได้นะคะ
คีรับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้รถทาเลนนะคะ จะได้แขกปังๆ อย่างนี้นะคะ มาให้ทุกคนได้ชื่นชมความสามารถกันอีก
ครับผม
บาย
เจอเล
บ๊ายบาย
ย